ไม่มีไม่มีไม่อะไรล่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
พังภูได้นะพังภูได้
เอ้ยแต่อย่าให้ถามให้ spoil เยอะแล้วกัน
เออ
จะ
เอ้าเราก็เห็นไม่อยู่ทำไมอ่ะ
แต่ดู ป้าจะดูเหมือนโฟร์ตั้งใจจะมาเล่าให้พี่ฟัง
ใช่ใช่
เอามองกลางมองกลางก่อน
แต่อยากเล่าให้ฟัง
อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับเจมีไนน์นะครับรับบทเป็นโต้งครับผม
เออได้พูดเต็มๆเลย
ครับผม <laughs> สวัสดีครับโฟร์ทนะครับรับบทเป็นมิวครับ
เอ
ครับ
เอาเป็นไงบ้างที่ผ่านมามันรู้สึกยังไงบ้างกับความกดดัน1
อ
ปีกับการที่แถลงปีที่แล้วจนวันนี้ได้พูด1 ปีผ่านไป
ครับผมก็ที่จริงปีที่แล้วยังไม่รู้นะว่าใครจะได้เล่นเราก็เป็นสิ่งที่เราจับตามองเหมือนกันไอไม่ใช่ไอขอโทษทีหมายถึงว่าเรื่องละครเวทีเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราก็บอกพี่ถาเลยผมบอกพี่ถาเลยพี่ถาผมขอไป
ใช่ปีที่แล้วยังไม่รู้
cast ได้ไหมอะไรเงี้ยผมอยากเล่นมากเลยอะไรเงี้ยแล้วพี่ถาก็เงียบไปสักพักหนึ่ง
เงียบ
แล้วผมก็รู้สึกว่าอ้าวซวยแล้วอาจจะแบบว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนตอนนั้นไปญี่ปุ่นครับแล้วเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยกันไป
อันทริปเดียวกันที่เราไปปะ
ใช่ใช่ทริปเดียวกันที่เราไปแล้วพี่ถาก็บอกพูดเลยบอกว่าเฮ้ยโฟร์ท เดี๋ยวจะได้เล่นรักแห่งสยามนะเขาบอกว้ายโหแล้วผมก็แม่มาพอดีแล้วผมก็ไปพูดกับแม่ว่าเฮ้ยแม่ผมจะเล่นรักแห่งสยามแล้วอะไรเงี้ยเออ
เอาแปลว่าที่เขามีขึ้นว่าเป็นเจมีไนน์โฟร์ทนี่คือหลุดจากโฟร์ทเหรอ
อะไรนะไม่ไม่ไม่ใช่
จากนั้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ก็คือพอตอนนั้นก็คือไปบอกแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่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 ก็ไปบอกแม่เพราะว่าดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากครับผม
เจมส์ครับ
ครับผม
เจมส์ตอนที่รู้ว่าเป็นว่าได้มาเล่นเรื่องนี้
เออก็จริงๆน่าจะช่วงเวลาใกล้ๆกันนะเพราะว่าตอนนั้น
ใช่ใช่
คืออ่ะด้วยความที่โฟนน่าจะเข้าไปคุยก่อนนะครับผมแล้วพี่ถาก็เรียกว่าอะไรเหมือนจะมาถามผมต่อว่าเอออยากเล่นรักแห่งสยามไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าที่เป็น musical ใช่ไหมครับผมอยากลองดูนะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโอเคได้งั้นเดี๋ยวให้ลองไปเดี๋ยวลองให้พี่ออฟไป work ดูว่าอะไรยังไงจะเข้ากับใครได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าเป็นการ cast อะเพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นการคัดเรื่องใน GMMTV กันเข้ามาครับผม
ไม่งั้นพี่ถามกระบวนการ cast ละครทีวีมันไอ้ละครเวทีมันเป็นยังไง
ละครเวทีมันตัด
ละครทีวีเลยเหรอ
เวที
เวที
แหมพูดเยอะเลยนะ
คือเราก็รู้ในฝั่งเราว่าเออเราจะได้ เล่นบทนี้อะไรเงี้ยแล้ว จากวันที่พี่ถาบอกกับวันที่
ได้มาทำจริงๆ
ได้มาทำจริงๆคือนานมากไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้าหรือว่าไม่ใช่พวกเราวะหรือว่า
ตกลงใช่เราหรือเปล่า
เปลี่ยน
ใช่แล้วเห็นชาวเน็ตบอกว่าเอ้ยจะเป็นคนนี้คนนี้เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่วะ
ใจแป้วใจแป้ว
หรือว่าเขาเปลี่ยนตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็ประมาณนั้นอะไรเงี้ย
แต่ก็ไปถามแม่เรามาเพราะแม่เราเป็นพยานในตอนนั้น
มีถามไหม
อะไรครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่าไปบอกแม่มาแล้วว่าเราจะเล่น
ใช่ใช่ไปบอกแม่มาใช่ใช่
แล้วตอนที่ใจแป้วได้บอกแม่ไหมว่าเอ้ยหรือว่าเขาเปลี่ยน
อะไรครับ ก็ไม่ผมไม่ก็รู้ไงก็แบบว่าไม่ได้ confirm ตัวเองไงแต่พอเพิ่งแบบเออมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวใช้คิวซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้คุยกับเจมส์ป่ะตอนที่แบบว่าช่วง
ไม่งั้นพี่ถาม
รู้ว่า
เวลาที่ใจแป้วว่าเอ๊ะหรือว่ามันนานเกินอะไรเงี้ย
จะเป็นเราจริงๆหรือเปล่าอะไร
คือผมยังไม่ได้คุยนะเพราะว่าเขาบอกผมคนเดียวไงผมก็ไม่รู้ไงว่า
คุยแยกครับไม่ได้คุยด้วยกัน
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ
อ้าวยังไม่รู้หรอว่าต้องเล่น
อ๋อต่างคนไม่รู้จะได้ด้วยกัน
ไม่รู้ว่าต้องเล่นด้วยกันใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อไม่รู้ว่าต้องมาคู่กันเหรอ
จริงเหรอ
จริงๆไม่รู้จริง
ใช่
คือเขาไม่ได้บอกว่าเอ้ยโฟร์ทเนี่ยแรกกับเจมส์นะ
เออมันไม่ใช่อัตโนมัติหรอกสมมติถ้าต้องโฟร์เป็น
ๆก็มีคิดไว้นั่นแหละแต่ว่าก็ไม่กล้าแบบว่าบอกว่าเอ้ย จะชัวร์ว่าจะได้เล่นกับเจมีไนน์อะไรเงี้ย
อ๋อก็คือเราก็ต้องเก็บเป็นความลับก็ไม่กล้าคุยกับเขา
ใช่ก็
ไม่คือจริงๆอ่ะมันคือเขาไม่ได้
เออ
fix ทีมันไม่ได้เป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือเขาไม่ได้ fix แล้วคือเหมือนเขาก็คุยแยกกับเราสองคนนี่แหละแล้วเราผมก็ไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งที่ต้องเล่นเนี่ย คือเป็นโฟร์หรือเปล่า
อ่า
แล้วผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมอ่ะได้เล่นเป็นตัวละครไหนเป็นโต้งหรือเป็นมิว
อ๋อ
อ๋อคือเขาบอกแค่ว่าจะได้เล่นเรื่องนี้แต่ตอนแรกเขาไม่ได้บอกอะไร
ใช่ เขาบอกว่าเออเดี๋ยวลอง work ให้ลอง work ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวถ้าเขาคัดเรื่องมาเป็นยังไงเดี๋ยวเขาบอกอีกทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่โฟร์พูดนี่แหละครับว่าห่างมานานมากๆจนกว่าเขาจะบอกว่าเออเดี๋ยวเรามาทำกันนะมันก็เลยแบบเออมันก็
แป้วมาแป้วมา
อืม
มีแบบเอ๊ะใช่เราหรือเปล่านะ
อย่างโฟนเขาบอกว่าเขามีช่วงเวลาใจแป้วเจมีไหม
เออเพราะว่ามีตัวเลือกเยอะที่ใน
คือจริง
ที่เป็นสอง
ชาวเน็ต เออ
ๆคือจริงๆคนที่แบบคนที่สามารถทำได้มีเยอะแยะมากมายเลยมีแบบอ่ะคนที่แสดงได้คนที่ร้องเพลงได้เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ <laughs> เออเออ
อ๋อแป้วๆเหมือนกัน มันนานเหรอจาก
ใช่
อะไรครับ
ญี่ปุ่นถึงตอนนี้มัน
เกือบปีแล้วครับเกือบปีเลย
นานนานนาน
อืมอ่ะพี่
ว่าปลายปีที่แล้วมั้งจำไม่ถ้าจำไม่ผิด
เออพี่ถามเรื่องวันที่ไปมันต้อง cast ใช่ไหมหมายถึงต้องไปเวิร์กช็อปเขาให้ทำเราทำอะไร
เวิร์กช็อปครับก็เนี่ยแหละก็มันเป็นมาเป็นตัวละครแล้วก็มาเคลียร์ว่า เออละครเวทีเล่นอย่างนี้นะเหมือนก็เหมือนสอนแหละเหมือนเข้าคอร์สย่อมๆแหละ แบบด้วยเวลาอันจำกัดอะไรเงี้ยเพราะว่าจะเขาบอกว่าจะให้มาโชว์งานนี้อะไรเงี้ยก็เข้าคอร์สย่อมๆว่าละครเวทีควรทำยังไง
อืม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  อืม
ใช่
อะไรเรื่องเจมส์อะ
ก็เรียนรู้เรียนรู้
เหมือนกันครับผม
ยากไหมกว่าเล่นซีรีส์
ยากกว่าเล่นสิว่าเป็นความท้าทายของเราทั้งสองคนด้วยแล้วก็เป็นความท้าทายของผมว่าทางพี่ออฟด้วยเพราะว่าพี่ออฟก็ทำ musical ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรก ซึ่งมันละครเวทีศาสตร์เนี้ยมันมียากอีกอย่างหนึ่งคือมัน
ผ่านเพลงอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ กังวลมากกังวลมากครับแล้วก็นั่นแหละแต่ว่าก็พยายามแบบซ้อมเรากับ
อ๋อลืมไปนี่เจมส์ไปให้สัมภาษณ์ไง
ว่า
ผ่อนบ้านหมดแล้ว
อ๋อ
อ๋อชั่วโมงเหรอครับเพราะพี่ออฟก็คือพี่ออฟเป็นคนแบบเข้มในการไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามงานที่ผมเคยร่วมงานกับพี่ออฟคือ
สิ่งที่เราต้องไปเพิ่มคือเรื่องอะไรเพราะว่ามันเป็น
ทุกเรื่องครับ
การแสดง skill ด้านไหนที่เรา
จริงๆเพราะมันคนละแบบกันเลยอ่ะแบบ
ใช่ใช่ใช่
การแสดงก็คนละแบบร้องเพลงอย่างที่เคยร้องมาก็ร้องไม่ได้นะแบบร้องว่า R&B ป๊อปป๊อปอะไรอย่างเงี้ย
คือดนตรีทำนอง
มันคนละ way กันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพัฒนาทุกด้านแหละครับผมถ้าให้พูดตรงๆนะ
แต่คุณเคยซ้อมไงในคอนเสิร์ตเอยใน
ละครเวทีมันก็มีบ้าง
ซีรีส์ เธอก็มีแบบ
หรือมันคนละเรื่องเลย
มันสดไงอันนั้นมันยังแบบเอาตรงๆมันก็คัดแล้วก็ take ใหม่อะไรเงี้ย
อ่า
ห้องในละครเวทีในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเพราะมันเป็น
ไม่เริ่มมี
ในตำนานเนี่ยมันอยู่บนหิ้งอ่ะเราก็แบบได้รับเกียรติจากบนหิ้งมาได้รับแสดงอะไรเงี้ยก็เป็นเกียรติมากแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
พี่เจมส์
นี่
พี่ไม่เถียงอ่ะ
โอ้โหหลานเลยเหรอ
ไม่ใช่
ใช่เพราะว่าเราสยามเสร็จแล้วก็ต้อง
แล้วให้สยาม
ผมต้องเรียกพี่โอว่าอะไรครับแต่ว่าตอนนี้ผมได้รับบทต่อจากพี่โอนะครับผมให้บุญผม
มารับแต่ขวัญเจ้า
พี่เสน่ห์
ไม่ใช่
มีเสน่ห์ครับ
ไม่เดินหรอกจะเดินไปบอกทำไม
โทษทีที่พี่พูดภาษาไทยไม่ชัด
ใครอ้าวใครใครเอาสวัสดีครับพี่บอกเออไม่ใช่ไม่ใช่ป่ะ
ไม่เมื่อกี้เรายังชี้ตัวเองว่าผมมีเสน่ห์
ไม่ผมใช่ คือจะ จะแบบว่าเขินเขินอายเงียบๆก็ไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องแสดงออกให้คนเห็นอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ ยากกันยังไงนะครับ
หมายถึงว่าคน
ไม่ไงเราจะเล่นกันไปถึงผู้ชม
แม้แต่คนหลังสุดจะได้เห็นการแสดงออก
เออ
เคยเห็นละครเวทีปะ
เคยเรื่องฟ้าจะใหญ่ละครเวที
ไม่ใช่ว่าเราจะเล่นแบบใหญ่เท่าให้เห็นได้
อืม
ต้องอยู่
แล้วคุณเหนื่อยใจกับผมทำไมอ่ะ
จนจบไหมต้องอยู่จนจบไหม
เจมส์ช่วยพี่ด้วย
ไม่เป็นไรปล่อยผ่าน
มันเป็นลายทางแต่ว่าอาจจะ
แดงกับเขียวไง
เอาพูดแค่นี้พอพูดแค่นี้พอพูดแค่นี้พอครับผม
เดี๋ยวนะ
ลายทาง
อย่าถามเยอะ
ลายไม่มีเลย
อย่าถามเยอะ
วันนี้ใช่เดือนหน้าครับใช่ครับ
อ๋อเดือนหน้าได้ดูเลย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ฝากเพื่อนผมด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับตื่นเต้น
เสน่ห์ไหม
เออมีครับ มีเสน่ห์สุดไปเลย ครับผมก็ฝากด้วย
จะได้ยินผมหมดได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นแน่นอน ร่าเริงแบบ
แล้วก็ใช่ใช่ใช่ก็ที่ฝากบ่อยๆแล้วก็ฝากแบบแฟนๆรักแห่งสยามเปิดใจลองดู
เอาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเขาจะไปแล้ว